เจ้าของโรงงานเพิ่มให้อีกเป็น สองพัน เซต
เอาเสือร้อยโตไปเลยแจกร้อยโตไปเลย
โอเค หนูแจกหนึ่งร้อย
เลขแปดคือเลขมงคลใช่
ถ้างั้นเป็นเป็นเป็นร้อยเซตเนาะ แล้วก็เสื้อหนึ่งร้อยตัว เซต เซตใหญ่หนึ่งร้อยเซต พอแล้วทีนี้เพราะว่าขอมาสองพันเซต
เอาไปเฉลี่ยเซตเล็กด้วยเผื่อมีคนอยากลองเฉยๆอะไรเงี้ย <laughs> หนึ่งไลค์หนึ่งไลค์หมดเลยเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวจะบอกราคาเซรั่มแล้วก็เงียบไปเลย เป็นไรมานั่งกดคืออะไร เธอเธอเพิ่งเข้ามาเธอเห็นฉันนั่งกดโทรศัพท์เธอก็ด่าฉันแล้ว เธอเป็นบ้า <laughs> เธอเป็นบ้าเธอมันบ้าจริงๆ อ่ะ พูดใหม่ รอเอฟอยากได้สู้โอเควันที่เก้าเปิดตัววันวันที่หกวันที่หกอ่ะ มา เธอฟัง ทุกคนขาเอางี้นะ หนูหนูอ่ะต้องดูไงทุกคน เพราะว่าหนูมีถ่ายละครใดๆอะไรอย่างนี้ คิดดีๆระวังขาดทุน คิดดีมาก หนูบอกเลยว่าโปรไฟเบอร์อ่ะ เกือบ ถ้าพี่มิ้นไม่ทำให้อีกรอบนึงนะ คิดกันเอง ดีที่ส่งราคาไปให้พี่มิ้นดูช่วยอ่ะ ถ้างั้นตาย แบบโง่ๆเลยเธอแบบทุกคนคือหนูพวกหนูโง่มากพวกหนูไม่เคยทำไงนึกออกปะแล้วก็ทำแบบคิดกันแบบ คูณมั่วซั่วไปหมดอ่ะ เออ รอไฟเบอร์กับเสื้อได้ค่ะอ่ะราคาไฟเบอร์กับเสื้อ ราคาไฟเบอร์จะอยู่ที่เก้าร้อยได้ทั้งหมดสิบเซตสิบเซตได้สามสิบซอง ก็คือกินได้หนึ่งเดือนเลยสิบเซตอ่ะเก้าร้อยบาทคือกินได้หนึ่งเดือนสามสิบซอง ได้เสื้อตัวละสามร้อยแปดสิบบาทไปฟรีๆ ได้เสื้อฟรีอ่ะทีนี้เป็นโปรกันแดดกับเซรั่มที่ทุกคนแบบเอออยากได้มากนะคะ โปรกันแดดกับเซรั่มก็จะเป็นโปรนี้ กันแดดกับเซรั่มจะเป็นโปรเอ่อกันแดดหนึ่งหลอดฟังนะคะกันแดดหนึ่งหลอดสองร้อยเก้าสิบเซรั่มหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบทุกคนลองบวกตามหนูเด้อแบบนี้เอาเครื่องคิดเลขมาเสร็จละเออเบิงเด้อหนูเสียได้เบิง
น่ากดหนาไล่
เฮ็ดเอียงเนี่ยคือเป็นจังซี่
กันนี่เปิดก่อน <laughs>
นี่ กันแดดหนึ่งหลอดสองร้อยเก้าสิบ เซรั่มหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบอันนี้คือราคาหนึ่งขวดนะคะทุกคนค่ะราคาหนึ่งขวดหนูจะแถมยางมัดผมเส้นเล็กๆให้ทุกคนโดยถ้าทุกคนซื้อหนึ่งขวด <laughs> ซึ่งมันอาจจะเป็นราคาลองถ้าเกิดใครอยากลองแบบหนึ่งขวดไปก่อนนะคะใครอยากซื้อแยกซื้อแยกได้แต่ราคาที่คุ้มทุกคนดูนะราคาที่คุ้มถ้าอยากลองทั้งกันแดดและเซรั่มเป็นราคาที่แยกเออเป็นราคาที่รวมกันแดดและเซรั่มไว้ในหนึ่งโปรโมชั่น เซ็ตคู่จีนของเราก็คือ อ่ะสองเก้าศูนย์บวกสามเก้าศูนย์ ราคาปกติอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบบาทค่ะสองเก้าศูนย์บวกสามเก้าศูนย์นะราคาปกติอยู่ที่หกร้อยแปดสิบเราลดให้ ห้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะเป็นเซตคู่กันแดดบวกเซรั่มได้ทั้งหน้าใสและกันแดดไปเอออันนี้เป็นเซตคู่เด้อ แล้วบัดนี้ เซตต่อไปค่ะเป็นเซตเซรั่มสามขวดนะคะเซตเซรั่มสามขวดสามร้อยเก้าสิบ คูณสาม ราคาปกติคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เราให้ในราคาลบ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ลดไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีนะคะ ให้ในราคาหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์จากราคาปกติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบให้ในราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาททีนี้เป็นกันแดดสี่หลอดนะคะอันนี้เป็นเซตสำหรับใครที่แบบว่าลองเอาไปใช้แล้วแบบ happy แล้ว เริ่มแรกอาจจะซื้อเซตคู่ราคาห้าร้อยเก้าสิบซื้อเซตคู่ไปก่อนเพราะว่าทุกคนอาจจะแบบอยากอยากลองก่อนนะคะกันแดดสี่หลอดค่ะทุกคนค่ะกันแดดสี่หลอดในราคา หนึ่งพัน ปกตินะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ให้ในราคา หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ลดไปเลยหนึ่งร้อยสิบบาทส่งฟรีนะคะส่งฟรีเด้อทุกคนส่งฟรีแล้วก็ตัวนี้แถมรูปให้ทุกเซตแถมรูปให้ทุกเซตไม่ใช่สี่ไม่ใช่แถมรูปจ้าไม่ใช่แถมรูปนะจ๊ะฟังดีๆ เซรั่มสามขวด หนึ่งพันห้าสิบบาทแถมเสื้อ หนึ่งพันกันแดดสี่หลอดหนึ่งพันห้าสิบบาทแถมเสื้อเสื้อตัวละสามร้อย สามร้อยแปดสิบหรือสามร้อยเก้าสิบหนูพูดกี่ครั้งหนูก็พูดไม่เหมือนเดิมสักที <laughs> สามร้อยห้าสิบทุกคน จำไม่ได้อ่ะ เนี่ยเจ็ดอ่ะแต่แต่จำได้ว่าโอนให้เสื้อไปเจ็ดร้อยแปดสิบหารสองเสื้อสองตัว สามร้อยเก้าสิบเสื้อตัวละสามร้อยเก้าสิบ เซตใหญ่เซตเซรั่มสามขวดเนี่ยราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทกับเซตกันแดดสี่หลอด หนึ่งพันห้าสิบ บาทหนูแถมเสื้อไปเลยเสื้อตัวละสามร้อยเก้าสิบคือทุกคนได้ในราคาที่โคตรคุ้มเลยคุ้มแบบคุ้มไม่ไหวแต่เซตนี้ค่ะทุกคนขาเซตใหญ่เป็นเซตใหญ่ที่รวมกันแดดและเซรั่มนะคะสี่ชิ้นกันแดดสองเซรั่มสองเป็นเซตใหญ่เลยสี่ชิ้นนะคะกันแดดสองเซรั่มสองตัวนี้ใช้ได้เป็นเดือนกันแดดสองเซรั่มสองนะคะจากราคาปกติฟังดีๆเธอฟังดีๆอันนี้คือคุ้มไม่ไหว อันนี้คือคุ้มไม่ไหวอันนี้หนูจัดให้ทุกคนแบบว่า ตัดราคาแล้วตัดราคาอีก อยากให้ทุกคน อยากให้ทุกคนได้ในราคาที่ happy happy ฟังดีๆนะ จากราคาปกติเซรั่มสองเซรั่มสองขวดละสามร้อยเก้าสิบสามเก้าศูนย์ คูณ สอง เจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะ ราคาเซรั่มนะสองขวดเจ็ดร้อยแปดสิบสองเก้าศูนย์คูณสอง ห้าแปดศูนย์ บวก บวกเท่าไหร่นะ ทำไมฉันเป็นคนสมองสั้นอย่างนี้ สามเก้าศูนย์คูณสองบวกเจ็ดร้อยแปดสิบ หนึ่งพัน ดีดคนลงเยอะเลยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเราเราฟังกันเท่านี้แหละเธอเราฟังกันเท่านี้